มาต่อกันที่การปรับตัวหนังสือหรือเปลี่ยนฟอนต์กันค่ะ อ่ะตรงนี้นะคะ เราก็จิ้มไปเห็นไหมคะจิ้มมาที่เซราเม่จะเกิดกรอบสีม่วง สามารถจิ้มเอามือลากนะคะ ขึ้นลากลงแบบนี้ได้ตามใจเราเลย ก็ลองหยุดจุดนี้นะคะ เสร็จแล้วเราจะพิมพ์เปลี่ยนข้อความใหม่แล้วก็จิ้ม อันนี้เราจะใช้ตัวหนังสือนี่เลยนะคะ ออนไลน์อ่าเปลี่ยนจากเซราเม่เป็นออนไลน์เรียบร้อยแล้วเราก็จิ้มออกมาได้แล้วค่ะนะคะ อันนี้เราก็เปลี่ยนเข้าไปเลยค่ะแทนนะคะลบลบออกจิ้มจิ้มอ่าแล้วก็ไม่ง้อรถติดอ่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็คือเปลี่ยนข้อความใหม่นะคะ แต่ใช้เทมเพลตสำเร็จรูปของเขาเลยเพราะสวยงามแล้วเนาะ ส่วนตรงข้างบนนี่ค่ะ เราก็ต้องเลื่อนออนไลน์ลงมาข้างล่างนิดนึง แล้วเราก็พิมพ์ใหม่ทำนะคะอ่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ค่ะนะคะอ่ะแก้ไขทำเห็นไหมคะจิ้มให้เกิดกรอบสีม่วงจะลบออกก็ได้ หรือถ้าเราจะกลับไปใช้งานอย่างเดิมก็กด back ข้างบนตรงนี้ค่ะอ่ะกดจิ้มทำใหม่ พี่สังเกตดูถ้าพี่อยากคัดลอกพี่ก็กดปุ่มนี้นะ มันจะมีคัดลอกเห็นไหมคะ ขึ้นมาแล้วพี่ก็แก้ไขข้อความใหม่ได้เลย แต่อันนี้วิธีการคัดลอกเนาะก็ลบออกไปนี่วิธีการลบนะคะเสร็จแล้วจะแก้ไขทำอ่าสีเอาขนาดฟอนต์ก่อนอ่ะปรับให้มันใหญ่ขึ้นพี่ก็เลื่อนมาตรงนี้ก็ได้ค่ะ เลื่อนมาเห็นไหมคะเลื่อนซ้ายเลื่อนขวามันก็จะเลื่อนขวามันก็จะใหญ่ขึ้นเนาะหรือพี่จะพิมพ์ตัวเลขอ่าซ้ายมือของพี่ได้เลยนะเก้าเก้าอ่าประมาณนี้ทำนะคะ เสร็จแล้วพี่อยากจะเปลี่ยนสีอ่าใช้สีเดิมไหมหรือถ้าจะเลือกเปลี่ยนสีพี่ก็จิ้มเปลี่ยนสีได้เลยสมมติพี่เลือกโทนสีเหลืองเห็นไหมคะมันก็จะกลมกลืนไปเนาะก็ใช้โทนสีขาวเหมือนเดิม แต่เราสามารถนะคะเลื่อนไปนะคะหาเอฟเฟกต์ตรงนี้ได้นะคะเห็นไหมคะมันจะมีเอฟเฟกต์ให้เราเลือกอ่าอันนี้เราก็อาจจะเริ่มเป็นเค้าร่างจิ้มไปสองครั้งค่ะพอที่จิ้มให้เค้าร่างมันก็จะขึ้นมาแบบนี้อ่าเค้าร่างมันก็คือจะมีกรอบเนาะเนี่ยค่ะเราก็ไปเปลี่ยนสีกรอบเป็นสีอื่นอ่ะทำเอาสีนะคะสีประมาณนี้ก็แล้วกันนะคะอ่ะโอเคพอพี่เสร็จแล้วนะคะพี่จะเอาความหนาของหรือพี่จะไปแก้ไขใหม่สีเดิมความหนาเห็นไหมคะสามารถเพิ่มความหนาได้นะคะหรือเอาแค่เอาความหนาเท่าเดิมก็ได้อ่ะโอเค อันนี้ก็คือเรียบร้อยแล้ว อันนี้คือวิธีการเปลี่ยนสีนะคะเปลี่ยนเอฟเฟกต์นั่นเองหรือถ้าพี่อยากจะเปลี่ยนตัวฟอนต์ใหม่นะคะพี่ก็ไปแก้ที่ฟอนต์ตรงนี้ค่ะ แล้วก็พี่ก็ลองเลือกฟอนต์ดูเนี่ยค่ะจิ้มไปเห็นไหมทำเห็นไหมคะมันก็จะเปลี่ยนฟอนต์นี้จะเปลี่ยนทั้งหมดไหมไม่ต้องค่ะพี่ก็ไม่ต้องคลิกนะถ้าเปลี่ยนทั้งหมดมันจะเปลี่ยนทั้งหมดเลยไม่ต้องเนาะทำแต่พี่ก็กดเครื่องหมายออกมาตรงนี้ได้เลยนะคะอ่ะเอาประมาณตัวขนาดนี้แล้วนะคะบิ๋มไม่แก้แล้วนะอ่ะเสร็จแล้วพี่ก็ปรับไปค่ะจิ้มที่ออนไลน์แล้วก็เนี่ยค่ะเอามือลากนะคะลากตำแหน่งนะคะขึ้นลงนะคะปรับตำแหน่งให้มันพอดีไม่งอรถติดแอบทำออนไลน์ไม่งอรถติดเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่คือการแก้ไขนะคะฟอนต์ข้อความนั่นเองหรือถ้าพี่จะเก็บปรับสไตล์ข้อความใหม่ไม่งอรถติดตรงนี้พี่ก็ลองมาเปลี่ยนดูตรงนี้ก็ได้ค่ะมันก็จะคล้ายๆกับเมื่อกี้เนาะเนี่ยค่ะก็ถ้านะพี่ไม่เอาไม่ชอบพี่ก็กดข้างบนนะคะกลับไปนะคะกลับไปนะคะมันก็จะเป็นอันเดิมแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะใน อี พี นี้เจอกันใหม่ อี พี ต่อไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้